ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ของช่วงพิธีมงคลต่างๆค่ะ โดยที่จังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้มีสีสันด้านการแต่งงานขึ้นค่ะ ของคู่รักนักวิ่งค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ได้มีงานแต่งงานที่ร้านอาหารครัวนักวิ่งในเขตเทศบาลนครยะลาค่ะ ได้มีการทำเซอร์ไพรส์วิ่งสู่ขอสาว โดยมีขบวนรถจิ๊ปนำผู้ถือขันหมากและรถตำรวจนำขบวนแห่รอบเมืองยะลาค่ะ เพื่อจะมอบดอกไม้ไปให้กับเจ้าสาวยังโรงแรมยะลารามา สำหรับงานแต่งงานที่จัดขึ้นค่ะเป็นงานของน้องฟุกค่ะหรือนายวิทยวัฒน์ไพศาลและน้องปอน นางสาววรลักษณ์เสลักษณ์ ซึ่งสองหนุ่มสาวคู่บ่าวสาวนี้ค่ะเป็นคู่ที่รักการออกกำลังกาย และทั้งสองก็คบหาดูใจกันมานานกว่า สอง ปี โดยน้องฟุกค่ะเป็นหนุ่มนักวิ่งตามแบบผู้เป็นพ่อนั่นคือนายประเสริฐไพศาลที่เป็นนักวิ่งมาราธอนระดับประเทศ ผ่านการวิ่งการแข่งขันค่ะมาแล้วหลายสนามกว่าไปหลายเหรียญแล้วก็ถ้วยรางวัลมากมายค่ะ ซึ่งในวันนี้ผู้เป็นพ่อก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ในวันแต่งงานของบุตรชายสุดที่รักนี้ โดยได้เตรียมการล่วงหน้าที่จะท้าลูกชายนั่นคือน้องฟุก ด้วยการวิ่งในระยะทาง สี่ กิโลเมตรจากบ้าน ซึ่งเป็นร้านอาหารครัวนักวิ่งในเขตเทศบาลนครยะลาไปสู่ขอสาวซึ่งได้มีกลุ่มนักวิ่งเพื่อสุขภาพชาวยะลาและขบวนแห่รถจิ๊ปโบราณเข้าร่วมการวิ่งในครั้งนี้ด้วยค่ะ สร้างสีสันให้กับเมืองยะลาอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ขณะที่คุณพ่อประเสริฐเองก็ได้แต่งกายคอสเพลย์สวมชุดสไปเดอร์แมนค่ะ และออกวิ่งไปพร้อมกับน้องฟุก ซึ่งอยู่ในชุดเจ้าบ่าวนำหน้าขบวนแห่รถจิ๊ปโบราณที่กำลังจะไปสู่ขอเจ้าสาว โดยขบวนวิ่งก็ได้เคลื่อนไปตามถนนพิพิธภักดีเขตเทศบาลนครยะลาจนถึงวงเวียนหอนาฬิกา จากนั้นค่ะก็วิ่งกลับมายังโรงแรมยะลารามาที่ได้เตรียมพิธีการไว้ใช้เวลาในการวิ่งประมาณ สามสิบ นาที โดยมีกลุ่มเพื่อนนักวิ่งและนักวิ่งชาวยะลามาวิ่งพร้อมกันด้วยค่ะ จากนั้นก็ได้วิ่งจากชั้นหนึ่งค่ะไปยังชั้นหก พร้อมกับนำช่อดอกไม้ไปมอบให้กับน้องปอนซึ่งเป็นเจ้าสาวเรียกว่าการแต่งงานในครั้งนี้ค่ะ สร้างสีสันความสุขและรอยยิ้มให้กับพ่อลูกและครอบครัวของเจ้าสาวเป็นอย่างยิ่ง น้องฟุกยังบอกค่ะว่าการจัดงานครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกแล้วก็จะเป็นครั้งเดียวในชีวิตของตนเองด้วยค่ะ ที่เป็นนักวิ่งอยู่แล้วได้มีโอกาสใช้สีสันตรงนี้ทำเซอร์ไพรส์กับกิจกรรมงานแต่งงานที่แปลกใหม่ โปรโมทเมืองยะลา ซึ่งยังไม่เคยมีใครจัดแบบนี้ เมื่อวิ่งเสร็จตนก็จะนำดอกไม้ไปมอบเจ้าสาว แล้วก็จะเข้าสู่พิธีสู่ขอตามประเพณีต่อไปค่ะ น่ารักมากเลยค่ะสำหรับการแต่งงานในครั้งนี้ค่ะ